둥,
ทำอะไร
둥,
เชิดสิงโตเหรอ
둥,
อ้าว อันนั้นมันถังขยะไม่ใช่เหรอครับ
하야.
<laughs> อาทำไง จุ้งแช่จุ้งแช่ จุ้งแช่จุ้งแช่ จุ้งแช่จุ้งแช่จุ้งแช่จุ้งจุ้งแช่ แช่ แช่จุ้งแช่จุ้งแช่ โอ้สิงโตน้อยนะครับจุ้งแช่ จุ้งเออโอ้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 โห สวัสดีครับด้วยจบแล้วสวัสดีครับ อ่าจบแล้วนะครับตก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 
개, 둥, 개. 개, 둥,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  개. 둥, 개, 둥, 개,
เอามาแล้วเหรอ ไหนว่าไปเชิญให้เขาดูข้างนอก
둥.
มันมีคนดูเหรอ
둥, 개, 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 좋아. 둥, 개, 둥, 개, 개.
ไป นะครับ อ่าเลี้ยว นะครับ ลงป่าไปแล้วเดี๋ยว จะไปทางไหน โอเค ตรงนี้นะครับ หัดปั่นจักรยานนะครับ นะครับ ดูข้างหน้านู่นเออ เอาเลี้ยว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 ชนชนชน ลบลบไปทางไหน ทางนี้ ไปทางไหนล่ะไปได้ไหม ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อ้าวไป เดี๋ยวเลี้ยวขวาขวาไปทางนู้นเออ เลย จะตกแล้วตกตกตกเอออย่าให้ตก เอาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปทางนู้นเออ เอาเลี้ยว โอ้นะครับ ตรงไปตรงไปก่อนจะเพิ่งเลี้ยวตรงไป ตรงไป เอาเลี้ยวเลี้ยวขวา เดี๋ยวไปทางนู้นทางนู้น เดี๋ยวไปทางนู้นทางไหนดูเลย นู่นทางรถพี่บิ๊กนู่น ไป ทางนู้นทางนู้นเดี๋ยว เออชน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  เอาตรงไป นะครับเก่งไหมครับ เบรก